สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสอง อนุบาลสาม โรงเรียนบ้านไร่ดอน และก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแพรวอีกเช่นเคย ในหน่วยการเรียนรู้สัตว์โลกน่ารักนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าสัตว์โลกของเราเนี่ยค่ะมีประเภทอะไรบ้าง ที่อยู่อาศัยอยู่กันแบบไหน มีอาหารการกินยังไง แล้วไม่ว่าสัตว์เนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนนั้น คุณครูแพรวนะคะ ก็มีคำคล้องจองเป็นนิทานนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆนั่งหลังตัวตรง แล้วก็เงียบๆนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆมารู้จักสัตว์ชนิดต่างๆและลักษณะเด่นของพวกมันค่ะตั้งแต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างกบนกแมวกระรอกกระต่ายจนไปถึงสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างสุนัขจิ้งจอกยีราฟและช้างเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูนิทานเรื่องสัตว์น่ารักกันเลยค่ะ
สัตว์น่ารัก นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอ่ย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบอยู่ ในหนองน้ำเอ่ย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจเอ่ย กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซ คือยีราฟนั่นเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอ่ย
สัตว์แต่ละตัวมีลักษณะที่ต่างกัน แต่ยังไงสัตว์ทุกตัวก็มีความน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานคำคล้องจองสัตว์โลกน่ารักของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูแพรวจะพาเด็กๆนะคะ เข้าไปสู่หน่วยการเรียนรู้ของเรา ว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างในหน่วยสัตว์โลกน่ารักนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ประเภทของสัตว์ สอง อาหารของสัตว์ สาม ประโยชน์ของสัตว์ สี่ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ห้า การอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย
หน่วยสัตว์โลกน่ารัก สำหรับหน่วยสัตว์โลกน่ารักของเรานะคะ วันนี้คุณครูแพรวจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับประเภทของสัตว์ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ อาหารของสัตว์ ประโยชน์ของสัตว์ แล้วก็การอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักกันเลยค่ะว่าประเภทของสัตว์เนี่ยมีประเภทอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยนะคะคือสัตว์บก สอง สัตว์น้ำ สาม สัตว์ปีก สี่ สัตว์เลี้ยง แล้วก็ห้านะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ประเภทสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักว่าสัตว์บกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตัวอย่างของสัตว์บกนะคะก็จะมีหนึ่งเลยคือเสือ สอง แกะ สาม ม้าลาย สี่ ช้าง ห้า ลิงนั่นเอง ประเภทที่สองนะคะ คือประเภทของสัตว์น้ำ สัตว์น้ำนะคะก็จะมีประเภทคือมีปลา มีปู มีปลาโลมา มีกุ้ง ประเภทของสัตว์ปีกนะคะ ก็จะมีไก่ เป็ด นก แล้วก็ผึ้งค่ะ ต่อไปคือประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีสุนัข แมว กระต่าย สุดท้ายนะคะก็คือประเภทของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ แล้วก็ประเภทของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะมีกบ จระเข้ เต่า และก็งูค่ะ ไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันค่ะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ อาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง ตัวอย่างชนิดแรกเลยคือแมงมุม แมงมุมนะคะจะสร้างใยเพื่อเป็นรังอาหารแล้วก็ไว้ดักเหยื่อค่ะ กระรอก กระรอกนะคะสามารถอาศัยอยู่บนยอดต้นไม้ไปจนถึงโพรงใต้ดินได้ เด็กๆนะคะจะเห็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะมีรูตรงกลางใหญ่ๆ นั่นเลยค่ะ บ้านของพี่กระรอกนั่นเอง ผึ้ง รวงรังผึ้งนะคะ เปรียบเสมือนบ้าน หลอดรวงต่างๆ คือห้องนั่นเอง ดังนั้นจึงจะมีไว้เป็นที่อยู่อาศัยของจำพวกตัวอ่อนของผึ้งนั่นเองค่ะ มด มดนะคะจะทำรังในดินร่วน มองเห็นผิวดินเป็นเพียงรูเล็กๆเปิด และจะมีดินร่วนกองอยู่ข้างๆ บริเวณทางเข้าออกของรูนั่นเองค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของสัตว์กันนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยทานอะไรเป็นอาหารกันบ้าง อาหารของสัตว์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่งนะคะ สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร แล้วก็สองคือสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ คือสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารก็คือประเภทช้าง ช้างนะคะจะกินพืชผักและผลไม้บางชนิดเป็นอาหาร มีวัว ควาย กระต่าย กินหญ้าเป็นอาหาร และนกบางชนิดนะคะ กินผลไม้และน้ำหวานจากเกสรของดอกไม้เป็นอาหารค่ะ สำหรับประเภทที่สองนะคะ ก็คือสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารนะคะ จะล่าสัตว์ชนิดอื่นมาเป็นอาหารของตัวเองก็จะเช่นสิงโตเสือจระเข้จะกินเนื้อสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหารค่ะ ประโยชน์ของสัตว์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่สามารถเลี้ยงไว้ดูเล่นภายในบ้านเพื่อคลายเหงาได้ก็อย่างเช่นแมวกระต่ายปลานก สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ใช้งานอย่างเช่นหมาวัวช้าง สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ในฟาร์ม โดยให้ประโยชน์แก่ผู้เลี้ยงอย่างเช่นวัวให้นมและเนื้อ เป็ดไก่ให้ไข่และเนื้อ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านก็อย่างเช่นสุนัข แล้วก็การนำขนสัตว์นะคะไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ วิธีการดูแลและอนุรักษ์ธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ก็คือการไม่สนับสนุนคนกลุ่มที่นำช้างมาเดินขายอาหารตามท้องถนน เพราะว่าสัตว์ป่าทุกชนิดมีความสำคัญ และมีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศของป่า ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสัตว์และสิ่งมีชีวิตอีกมากมายเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ ห้า หัวข้อของเรา วันนี้นะคะคุณครูแพรวนะคะก็จะมีงานมาฝากเด็กๆด้วยหนึ่งงานคือ การวาดรูปสัตว์โลกน่ารักใส่สมุดของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็นี่แบ่งครึ่งหน้ากระดาษเลยนะคะพับหน้ากระดาษแบ่งครึ่งก่อนหรือจะตีเส้นกลางก็ได้ แล้วก็วาดรูปสัตว์โลกน่ารักของเรามาทั้งหมดสองชนิดนะคะ จะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ ให้วาดลงมาสองข้างพร้อมกับเขียนคำศัพท์ห้าคำเหมือนเดิมนะคะ ดูคำศัพท์แล้วก็ดูรูปภาพได้จากวิดีโอที่คุณครูแพรวสอนนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นของตัวเองนะคะ จากนั้นก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งรายงานตัวคุณครูแพรวแบบนี้เลย สามรูปด้วยกันเหมือนเดิมคือ หนึ่ง รูปภาพขณะเด็กทำงาน สอง รูปภาพผลงานคู่กับเด็ก แล้วก็ สาม รูปภาพผลงานของเด็กแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปคุณครูแพรก็ฝากเรื่อง การดูแลตัวเองด้วยนะคะ ป้องกันภัยจากโควิดนะคะ สาม อย่างด้วยกันเลยคือ หนึ่ง สวมแมส สอง ล้างเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ สาม นะคะ เว้นระยะห่างง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ กับกิจกรรมใหม่ที่คุณครูแพรวจะพาทำสนุกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย